สบายดี มินตราสาวลาวรักต่างวัยค่ะ
สวัสดีครับพญาสำริดรักต่างวัยครับ
มื้อนี้เป็นกุ๊กฤทธิ์อีกมื้อนี้
เป็นกุ๊กลาบเป็ดอีกจักมื้อหนึ่งนะครับผม กำลังจะเฮ็ดลาบเป็ด
ทางคุณกะ อัน
ปิ้ง
ปิ้งปีกกับขาเนาะ ขาโต้เนาะ
อาหารเช้าของเฮามื้อนี้นะครับผม
แม่น
มื้อวานนี่โอ้ยแซ่บแฮง
มื้อนี้ก็แซ่บแฮง
มื้อนี้ก็แซ่บอีกนะครับ
<laughs> แซ่บอีกมื้อนี้เนาะ
ครับมื้อนี้มาลาบอ่องเดียวนะครับ
แม่น
เนื้อหน้าอกมื้อวานนี่ก็เนื้อหน้าอกอันนึงแต่ว่ามันก็มีหนังมีเครื่องในอันนี้จะ
แม่น
มันก็มีตั้งแต่อ่องเนื้อๆเลยเนาะ
อ่า
เนื้อๆกับหนังฟักใส่กันรส
แม่น
แล้วที่เหลือก็ปิ้งเพิ่นน่ะกินกับปิ้งเบ้ยควนกรุบอยู่เพิ่น
ปิ้ง เดี๋ยวไปเบิ่งอันปิ้งเนาะ ปิ้งเป็ดอันนี้เป็นขานี่ คิดพอตอนเฮาอันไปลาวอะเนาะ
<laughs>
ขาที่เฮาซื้อแบบจั่งซี้เป็นตอนเป็นตอนแบบนี้นะ แต่ว่าแซ่บเลย
แซ่บอยู่ที่เฮามาจากปากไร่นะ
แม่นแซ่บค่ะ ที่มื้อนั้นเฮาไปเวียงจันทน์มันบ่
ไปปากเวียงจันทน์นี่มันเป็น เพิ่นเหยียบบ่ค่อย เพิ่งมันเพิ่นปิ้ง แห้งโพด
แม่น
ตอนแรกว่ามันบ่สุกแต่ว่าเพิ่นปิ้งให้เติมแห้งคอหลอเลย
แห้งเกินมันก็บ่มีจังซี้ ต้องปิ้งให้พอดีพองามนี่ ใกล้สุกแล้วเด้นี่
พอดีปิ้งสุกก็เฮ็ดลาบนี่แล้วพอดี
ได้ผักหอม
ใส่
โถผักหอมหลายนะมื้อนี้ โอ้โห มื้อนี้ใส่ข้าวคั่วบ่มื้อนี้
โว้ยลาบก็ต้องใส่ตัวเนาะ
บ่คือบ่เห็นมี
ใส่แล้ว
ใส่แล้วบ่
ใส่เรียบร้อยปรุงเรียบร้อยละเนี่ย มีแต่ชิมรสตัวนี้เพื่อน
ว้า
นี่เป็นจั่งใด
ชิมเบิ่งดู
อ่ะลองเบิ่ง
ลองชิมเบิ่งดูจ้ะ เป็นจั่งใด
แล้วเราก็ไปโยนทิ่ม
อ่ะเป็นยังเทถิ่มแล้วเนาะ เรียบร้อยแล้ว
ลาบเป็ดองค์หนึ่ง ได้จานหนึ่งพอดี
ได้จานหนึ่งพอดี
เนี่ย ดูสิหน้าตาของลาบเป็ด
โอ้ พอดีเลย
อ่ะเอามาใส่ปิ้ง มา ปิ้งสุกหลายมันเป็นเป้า
มันบ่ค่อย
มันคือบ่อ้าล่ะนี่
มันอ่อนโพด
สมมาละ10 บาทละ
แม่น โอ้
เบิ่งนี่
ปิ้งเป็ดปิ้งเป็ด
ปิ้งเป็ดกับลาบเป็ด
นี่มาตัด
บ่ต้องตัดดอก คุณนะอาหารของเฮามื้อนี้ ปิ้งเป็ด ลาบเป็ดแล้วก็ผักสดนะครับโอ้คักๆๆๆมาครับอันนี้
มาพี่น้องมากินข้าว
พร้อมละ
ปิ้งเป็ดลาบเป็ด
ทั้งปิ้งทั้งลาบ
แม่นกับข้าวเหนียวฮ้อนๆผักสด
ปิ้งเป็ดปิ้งปลีก
โอ้ฮ้อนๆๆอ่ะ ไปทางนี้
คุยบึบเลยครับบัดนี้ มื้อนี้บ่ได้เก็บผัก ใบมะกรูดมา ทอด กินกับผักสด
ฮ้อนบ่
อันนี้มักแห่นนะครับ สั่งบ่ให้มินตาตัด บ่ต้องตัดบ่ต้องสับ หั่นแบบบ้านๆเลย แบบนี้นะครับ
นี่จักองศาเย็นเนาะมื้อเช้า
13
ว่ะ ตอนนี้บ่เย็นแล้ว
แดดออกมาแน่มั้งครับ โธ่
มื้อเช้าข้อยลุกเจ้าได้ยินบ่
บรรยากาศครับยันกระดูกเป็ด <laughs> ยันดูกเป็ด คุยกับลาบเป็ด เมนูเป็ดนี่ได้กินสองรอบนะครับ350 บาท ได้กินสองเทื่อ อิ่มเบิดเฮือน มื้อนี้ผมมีต้ม ตอนแรกว่าจะเอาปีกมันเนี่ยต้มที่ยังต้มก็ได้คือกัน ก็เลยว่าปิ้งก่อน
เจ้าว่าอยากกินปิ้ง
ปิ้งใส่กัน นี่เป็นขาโต้นะครับปิ้งขาโต้ นี่ปิ้งแล้วมันก็หดเหลือซ้ำนี่ละ อันนี้ไม่ต้องสับนะครับเห็นเลย
มื้อวานนี่ เจ้าว่าอยากกินปิ้งจังก็เลยสิ เพราะว่ามื้อวานนี้เราต้มแล้วเนาะ เราก็เลยมาปิ้ง เตรียม
มื้อนี้ได้เฮ็ด งานหลายอยู่มื้อนี้ เพราะว่า <coughs> ทำสปอร์ต ประมาณ45โตนะครับ
อ๋อเพิ่มอีกบ่
ภาษากลางเด้ เว้าไทยไหม
อืม
เว้าภาษาอีสานนะครับเว้าภาษาไทย บางคนที่เขาต้องการภาษากลางเขาทำให้
อืม เพิ่นสิมาอัดตอนใด
ตามเวลาของราชการเขาจะ เริ่มที่ประมาณ2 โมง 3 โมงนี่แหละ
อืม
ก็คือ ทุกคนนี่ต้องได้เบอร์ก่อน
อืม
เม่นมันอัดไปแล้วเหลือตั้งแต่ว่าเบอร์นะครับอัด
เอาเบอร์มาใส่นะ
แมนที่ รออยู่ตอนนี้ก็คือรอเบอร์ แต่เฮาอ่านไปแล้วล่ะว่าเบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์4ไปฮอด
เบอร์10
เพื่อไว้ฮอดเบอร์10พุ่นละ แต่ที่จริงมันก็ไม่ถึงหรอก ผู้ที่ลงสมัคร เลือกตั้งสอบจ.นะครับ
อืมแดงๆอืม
เห็นรถ บ่กล้ากินกับไปปิ้งต่อ เลือดเป็ดนี่มัน มีประโยชน์ แล้วก็เป็นยา คนตกต้นไม้ ตกกกไม้ควายส้น
อืม
ทั้งสิ้นนะครับที่ รถชนรถยังเนี่ยทั้งเสีย ก็คือ สิ่งที่ คนโบราณ ที่ คิดถึง เร็วที่สุดก็คือ เอาเป็ดมาปาดเลือดให้มันกิน
อืม
นะครับ ก็คือเลือดเป็ด มันเหมือนกับว่าเป็นยา สลายริ่มเลือดหรือยังประมาณนั้นคือละ เลือดข้างเลือดยังเดียวมันป้องกันได้ คือคนยังคนตกต้นไม้ ไปขึ้น ต้นไม้เราตกพัดตกลงมา ต่ำลงมาอักอักอักแขนนะครับ
อืม
การแรกจบจับจับจับซิกนะ จับสั่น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  หายใจลงขึ้นมา สิ่งที่อยู่ใกล้ตัวที่สุดก็คือ เงียวให้มันกินว่าซั่นนี่
อืม
เงียวใส่ขวดหรือเงียวใส่ขันใส่อิหยังก็แล้วแต่ภาชนะที่มีอยู่แถวนั้น หรือคันมีใบไม้ก็เอาใบไม้ให้เป็นกระจอกเงียวใส่แล้วก็มาให้มันกินคนที่ตกต้นไม้ ผักตอนนี้นั่น
มันบ่สุกบ่
มันก็สุกอยู่อยากมันคักกว่านั้น
อันนี้หัวปีกมันอันนี้บ่รู้ว่ามันสุกบ่ สุกบ่ สุกอยู่นะ อืมว่ามือ <laughs>
อันนี้ยินเสียงเปียดเสียงไล่เนี่ย เหมือนกับว่า งานเข้าแล้วประมาณนั้นนะครับ เหมือนปะ
อืม แม่น
เบิดกันมันลูกค้าโดดนะครับ นี่คือ บ่งบอกได้ว่า เฮาบ่แม่นคนเลาะๆแหละๆบ่แม่นคน จิกดิกจอกหลอก นะครับ บ่แม่นคนจิกดิกจอกหลอก ว่าสิ มีกิ๊กมีกักนอกอกนอกใจหรือว่า คุยเล่นคุยหัว มีเฟซมีไลน์ คุยตั้งแต่เรื่องไร้สาระหยอกผู้นั้นตัวผู้นี้ อันนั้นก็มีนะครับบางคนมี เสียงไล่ติ้งนองหรือว่าเสียงเฟซปิ้งลูกข้างจ้างหลด นะครับ เขาจะลุกไปทันทีที่บ่อ่านโยกับหันนะครับ เป็นคนเป็นจังซั่นเนาะอันนั้น บ่ต้องบอก บ่ต้องถามว่าผู้ใดทายมาบ่ต้องถามว่าผู้ใดโทรมา เวลาเขาย่างกลับขึ้นมาหน้าจะเปลี่ยนสีหรือว่าอาการก็จะเปลี่ยนไป อันนั้นคือ สำหรับ คนที่มีอันนั้นเพื่อว่า เอาไว้เป็นตัวเลือกนะครับ มีความลับลมคมในหลาย ลูกไผเมียไผลูกไผผัวไผเป็นจังซั่นครับ เบิ่งเอาโลด นะครับ
วันนี้ก็มีแมงวันหลายค่ะ แม่ขิงเจ้านึกว่าท่านกิน <laughs> จริงเหรอ
กินแล้ว กินแล้ว บ้านนี้กินอยู่สองผักผักโดนกับผัก ยี่หร่า เสียงตามตายมาละ
เข้มเลยเนาะ
เมื่อในโรงเรียน จัดงานกีฬา
มา
เห็นมาที่ พาไปอัน ผู้พระบาทนะ
อืม
เห็นจากมีจากโรงเรียนที่เขาจัดงาน <coughs> แข่งกีฬา
ไหน
โรงเรียนบ้านเทียมมันบ่ โรงเรียนบ้านผือโรงเรียนหยังแถวๆนั้นก็ เขาจัดกีฬา <coughs> กลุ่มของโรงเรียนเขาจะจัดงานกีฬาสี ภายในอาทิตย์นี้ก็ของหนองสำโรงนะครับจัดงานกีฬาสี สำหรับเด็กน้อยที่ บ่ได้เป็นนักกีฬาค่ะสร้างยุทธนะครับ
ได้แล้วมั้ง เออ ฮ้อน ฮ้อน
กินพ่มห่อนปั่นพ่มเมา อ่ะปล่อยพ่อละ ผักกระโดน ผักกระโดนผมจะมักมัน ที่เป็นยอดๆอีหลีผมบ่ค่อยมักผมว่ามันขม
บ่
อาจจะ
จะมักหม้องใด
เอามักใบที่มันเป็นพืชออกแล้วอย่างเงี้ย
อืม
ที่ มัน เกือบจะเขียวแล้วนะ
ลมพัดแล้วเย็นเย็นเลย มีแต่เจ้าใส่คือเสื้อแขนยาวข้อยบ่ใส่ <laughs> เจ้าหนาวบ่
เย็น ยุคนี้เศรษฐกิจเปลี่ยนไปหลายนะครับผม
อืม แย่ไหมอะไรกันล่ะ
มัน ต้อง save นะครับต้องรู้จัก save เจ้าของ กินของจั่งซี้ ถามว่าเป็ด350 บาท ซื้อมากินได้2 มื้อ2 คาบ แล้ว เนื้อวัวมันลงแล้วนะครับเป็นตั้งแต่ก่อนมันขึ้นฮอด320หรือ350 บาทบางเจ้า
อืม
ตอนนี้ลดลงเหลือ300เพราะว่าตัวงัวนะครับ เคยขายได้ 40,000 50,000จังซี่มันก็ลดลงเหลือหมื่นกว่าจังซี่นะครับ ลดมากสำหรับตัวงัวเป็นโตนะครับ นึกว่า ช่วงเกี่ยวข้าวแล้วเดี๋ยวมันจะราคาขึ้นบ่แม่นนะครับยังเหมือนเดิม ที่ไม่เหมือนเดิมก็คืออาหารเนี่ยมันหาให้ยากกว่าเดิม ผู้ใดเลี้ยงงัวก็คือว่า คิดผิดนะครับ ว่างัวถูกซื้อมาเลี้ยง ซื้อมาแล้วแห้งลงกว่าเก่าคือน้องๆผมนะครับ ว่าเป็นพ่อค้าตลาดนัดตั้งแต่ใดแต่ไรมา มันก็พอได้พออาศัยเด้
อืม
ก็ ไปซื้อไร่ซื้อนาซื้อรถซื้อลาบ่นั่นนะครับ รายได้ดี ตลาดนัดนี่ ก็รายได้ก็อย่างน้อยๆก็ครึ่งต่อครึ่งอ่ะ รายได้เราลงทุนไป ส่ำนี้เราก็ได้กำไรมาครึ่งหนึ่ง ขายดีได้เร็ว แต่ว่าซุมื้อนี่โอ้ย มีแต่จมโอ้ยโอ้ยปานปวดแขววันนะครับ ผู้ใดก็ได้ เอาตัวรอดไว้ซะก่อน มาซื้องัวเลี้ยงแห้งยากกว่าเก่า ยากกว่า มันต้องดูแลมัน ผู้ใดถนัดอย่างใดก็เฮ็ดไปอย่างนั้น คือจังผมจังซี่ก็ถือว่าแย่นะครับ ถ้า ไล่ขึ้นไปย้อนหลังจังซี่ถือว่าแย่มากๆ ตอนนี้แม่มากๆเลยเด้ เพลงแต่ก่อนเนี่ย ผมได้เฮ็ดเพลงอย่างหน่อยๆเลย20 กว่าเพลงขึ้นต่อเดือนเนาะครับ เดือนเนี่ยซุมื้อนี่ ได้เฮ็ดถึง5เพลงก็ว่าบุญ มาในโครงการทั้งหน้า เฮาหวังไว้ว่าสิเฮ็ดโครงการนั่นนี่ สิมีเงินเก็บนั่นนี่ อันนั้นคือ มันเป็นฝันที่เลือนลางเลื่อนลอยนะครับเป็นความฝันซื่อๆมันบ่แม่นเป็นโครงการที่แท้จริงได้ สำหรับยุคนี้ ก็คือเฮาต้องเอาปากเอาท้องเฮาให้อิ่มซะก่อน นะครับเฮาสิไป แล่นตามเพิ่นบ่ได้ นะครับ คือผู้เพิ่นมีโอกาสนะครับ ยุคนี้เป็นยุคที่ หักเหลี่ยมคนดังเยอะนะครับ คือจังกลุ่มบอดกลุ่มเอียงเพิ่นจังซั่น กลุ่มที่เขาเจ้า มีหลายๆล้านนะครับ ก็ ชี้บอกแล้วล่ะบ่งบอกแล้วว่าเขารวยที่เขารวยขึ้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้นอีหลีก็เพราะอะไร นะครับเพราะกลยุทธ์ในการหาเงินนะครับ ความสุจริตไหม มันก็เป็นการเอารัดเอาเปรียบกันนั่นแหละนะครับผม เพราะฉะนั้นเฮาหากินด้วย ความบริสุทธิ์ด้วยความซื่อสัตย์ดีกว่าเนาะ ค่อยเป็นค่อยไปนะครับกินให้อิ่มมีความสุขภายในครอบครัว มีความสุขกับ สิ่งที่เจ้าของมีดีกว่านะครับที่ไปทะเยอทะยานไปเพื่อฝัน อยากให้มีคือเพิ่นนะครับ เวลาเพิ่นมีนะครับ บ่แม่นว่าสิไปอ่อนซ้อนในแต่ยามเพิ่นมี ให้เบิ่งเวลาเพิ่นหานำ เพิ่นหาจังใดเพิ่นยังค่อยมีขนาดนั้น นะครับ ยิ่งรวยยิ่งไม่มีโอกาสที่จะได้พักผ่อนด้วยซ้ำนะครับ อ่ะสำหรับมื้อนี้
เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ
เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับ กินข้าวลาบเป็ดปิ้งเป็ดยังเฮ็ดแนวกินสู้กันกินนี่ละ
หลายคัก
ในชีวิตการใช้ชีวิตช่วงการใช้ชีวิตรักต่างวัยไทยลาวนะครับพ่อใหญ่สัมฤทธิ์แล้วก็มินตาสาวลาวเนาะสาวไชยบุรีนะครับ ใกล้จะถึง 3 ปีเต็มที่แล้วนะครับผม เอา มื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเจอกันมื้ออื่นครับผม สวัสดีครับ
สบายดี